สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่กันที่ศรีราชานั่นเอง จะพามาดูอาคารพาณิชย์ทำเลทองที่พลาดไม่ได้เลย ถ้าใครเป็นนักลงทุนนะคะ ต้องชอบตึกนี้แน่ๆ ตึกนี้นะคะตั้งอยู่ที่เส้นสวนเสือศรีราชาค่ะ อยู่ในโครงการ D-Town Grow D-Town Grow นะคะก็จะเป็นอาณาจักรนะคะ community ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งอาคารเนี้ยตั้งอยู่หัวมุมปากทางถ้าวิ่งเส้นสวนเสือมาแล้ว ก็จะต้องเห็นอาคารเนี้ยโดดเด่นเป็นสง่าเป็นสง่าค่ะ อย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะว่าตึกเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อาคารนี้นะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือหนึ่งหน้ากว้างค่ะ ค่อนข้างเยอะมากๆ สามารถจอดรถได้ทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ คันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าประมาณ แปด คัน และด้านข้างอีกเกือบ สิบ คันค่ะ ภายในของอาคารนะคะที่อย่างที่บอกเนาะเหมาะกับการลงทุนก็คือเราซอยห้องทำเป็นอพาร์ตเมนต์ให้กับผู้เช่าค่ะ จะมีทั้งหมด สิบสอง ห้องก็คือตึกละ หก ห้องค่ะ มี สาม ชั้นนะคะ ผู้เช่าเต็มตลอดค่ะ ไม่เคยว่างเลย เรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ มาเลย ค่ะภายในตึกหนึ่งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด หก ห้องค่ะ ตามมิเตอร์ที่เห็นอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูค่ะว่าแต่ละชั้นเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ พอขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นห้องทั้งหมดชั้นละสองห้อง จะเป็นทางด้านหน้าตึกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังอีกหนึ่งห้องค่ะ จะเป็นแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงชั้นข้างบนสุดค่ะ อากาศข้างในนะต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นตึกริมแต่ว่าอากาศดีมาก อุณหภูมิตรงนี้สบายๆค่ะ เย็นนิดๆด้วยซ้ำ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สามนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายค่ะ ข้างในภายในเนี่ยทั้งโอ่สบายสะอาดนะคะ มีการดูแลอย่างดีค่ะ ทั้งหมดในหนึ่งตึกก็จะมีทั้งหมดหกห้องค่ะ สองตึกของเราก็จะเป็นทั้งหมดสิบสองห้องค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นด้านหลังของตึกนะคะ ซึ่งก็สามารถจอดรถได้เยอะมากค่ะ บริเวณนี้จอดได้ทั้งหมดเจ็ดคันเลย แล้วก็ด้านหลังค่ะจะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะคะ มีพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยค่ะ ก็คือเป็นร้านซักรีดนะคะ แบบหยอดเหรียญ บริเวณโดยรอบค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูก็คือคึกคักคึกคืนมาก นี่เลย ใครนะคะที่ไม่อยากพลาดตึกนี้ติดต่อพวกเรามาได้ที่ contact ด้านล่างนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ Realistic Assets ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ